ถ้ามีคนคนหนึ่งทำอะไรซ้ำๆแบบเดิมอยู่ 70 ปี แบบนี้สร้างภาพไหม คนคนนี้ลงทุนดั้นด้นไปในที่ไกลๆ ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่มีในแผนที่ ต้องเอาแผนที่มาต่อเอง ต้องนั่งรถวันละหลายๆชั่วโมง ไปตามบนถนนดินขรุขระ ฝุ่นตลบ ตกหล่ม กว่าจะถึงที่หมาย เสี่ยงขับรถลุยลำธารที่น้ำไหลเชี่ยวมากๆ ไม่รู้ว่าตรงไหนลึก ตรงไหนตื้น ปีหนึ่งออกลุยน้ำย่ำโคลนไต่เขาปีละ 8 เดือน อีก 4 เดือนที่เหลือก็ทำนาในบ้าน ทำวิจัยในสวน คิดค้นแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำกร่อย จราจรติดขัด คิดหาอาหารโปรตีนให้คนขาดโอกาส หาอาหารเจลให้คนเป็นมะเร็งกินได้ ทำงานไม่มีคำว่าเสาร์ ไม่มีคำว่าอาทิตย์ ทำอย่างนี้อยู่เป็นสิบๆ ปี นักข่าวก็ไม่มี ยุคที่โซเชียลไม่ได้ออกไปไลฟ์สด นักข่าวหรือตำรวจยังได้กินข้าวก่อนอีก จะต้องทำงานอะไรนักหนา ข่าวในพระราชสำนักออกจริงแค่ไม่กี่นาที คุยนิดเดียวเก็บภาพได้ก็พอแล้วมั้ง ตัดริบบิ้นฟังรายงานก็จบละ ถ้าจะแค่สร้างภาพ จำเป็นไหมที่เวลาอยู่บ้านไม่มีนักข่าว ไม่มีกล้อง ต้องเปิดวิทยุสื่อสารนั่งฟังเหตุด่วนเหตุร้ายของบ้านเมือง แถมคอยให้คำแนะนำเจ้าหน้าที่ ทำอย่างนี้จนแก่ จำเป็นไหมต้องออกแบบเสาอากาศเพื่อรับสัญญาณวิทยุไว้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่คนทำงานในที่ไกลแสนไกล ในยุคที่โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตยังเข้าไม่ถึง อายุวัยเกษียณแล้ว ยังมาตั้งมูลนิธิเพื่อการพัฒนา จัดสรรจัดการงาน คิดค้นทฤษฎีใหม่ ต้องให้คนเอาคอมพิวเตอร์มาติดที่ข้างเตียงคนไข้ เอามาทำไม ก็เอามานั่งทำงาน นั่งดูพยากรณ์อากาศ เห็นพายุใหญ่ก่อตัวในมหาสมุทร เป็นห่วงน้ำจะท่วม แต่ตัวเองกำลังจะผ่าตัดในไม่กี่ชั่วโมง ป่วยก็ป่วย ยังมานั่งคิดแก้ปัญหาให้ราษฎร มันไม่ใช่อะไรที่ใครจะมาทำกันได้ง่ายๆ คนอะไรจะสร้างภาพได้มายาวนานถึง 70 ปี